สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเมลอนนะคะและรายการอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะว่าจะสายกินสายเที่ยวสายไหนก็มาสิคะวันนี้นะคะเมลอนจะพาทุกคนมานั่งร้านแบบนั่งชิลๆนะ อยู่ที่ใจกลางเมืองเก่าภูเก็ตที่นี่มีชื่อว่า Mad Hog Phuket นะคะธีมร้านที่นี่นะคะก็จะเป็นแบบเวทมนต์นะแบบออกแนวเหมือนแบบพวกแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันค่ะตามไปเลยค่ะ ที่ร้านนะคะเปิดบริการทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่ สิบโมงนะคะ จนถึงเที่ยงคืนส่วนที่จอดรถนะ ก็คือที่ร้านไม่มีที่จอดรถก็คือจะต้องหาจอดเอาตามริมฟุตบาทนะคะ แต่ถ้ามาเสาร์อาทิตย์น่าจะหาที่จอดยากนิดนึงเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันค่ะตามไปเลยค่ะ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Happy Birthday Cake ของแฮร์รี่วันวันนี้หมดแล้วค่ะแต่ว่าจะมีเป็นตัวอ่าช็อกโกแลตมัสก็คือมันเป็นตัวเดียวกันครีมเนื้อครีมเดียวกันกับตัวแฮร์รี่พอตเตอร์เลยค่ะ
อ๋อ อ่า ข้างในเป็นช็อกโกแลตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึงที่ขายดีก็จะเป็นอ่าเชอร์รี่ชีสพายค่ะ
เออ
อันนี้จะออกอ่าเปรี้ยวๆของเชอร์รี่แล้วก็จะเป็นชีสพายให้ความละมุน
เอาวันนี้ดีกว่าไม่อยากกินครีม
เชอร์รี่ชีสพายนะคะ
ก็เดี๋ยวถ้าจะเสิร์ฟแล้วเดี๋ยวบอกแล้วกัน โอเคค่ะ
It sound right, boy.
บรรยากาศภายในร้านนะเขาจะมีสองชั้นนะทุกคนตอนนี้เมลอนอยู่ชั้นล่างนะคือตกแต่งร้านแบบน่ากลัวแต่แบบมีความน่ารักแล้วมีเก๋อะดูอย่างประตูนะประตูแบบมีสไตล์มากเลยอะแล้วข้างในเขาจะตกแต่งออกแนวเหมือนฮอกวอตส์เป็นแนวพวกปีศาจนะคะที่จะมีอยู่ด้านด้านริมกำแพงแบบนี้เลยแล้วจะบอกว่าขนมที่เนี่ยน่ากินทุกอย่างเลยนะเดี๋ยวลองสั่งอันนี้ไปเป็นเชอร์รี่ชีสพายนะน่ากินมากเค้กเขาน่ารักมากเลยอ่ะคริสต์มาสมาการอง
It sound right, boy.
เมนูเครื่องดื่มนะคะ แก้วแรกที่เมลอนสั่งนะจะเป็นชื่อว่า Butter Beer with Alcohol นะคะ น่ารักมากก็คือเขาจะมีข้างบนนะเป็นวิปปิ้งครีมนะคะ แล้วก็ราดด้วยซอสคาราเมลทำเป็นรูปดาวนะ คือหอมคาราเมลมากอ่ะ เดี๋ยวเรามาชิมนะ อุ้ย อร่อยมากเลยอ่ะ คือเบียร์มันแบบ มันเข้ากับตัวคาราเมลแล้วก็วิปปิ้งครีมอ่ะ คือกินง่ายมากเลยอ่ะ เหมือนเหมือนแบบ เหมือนกินขนมอ่ะ อร่อยค่ะอันนี้ แก้วเขาน่ารักมากเลยอ่ะ เป็นรูปหัวกะโหลกอ่ะ ถ้าคนที่ไม่ทานค็อกเทลเออไม่ทานแอลกอฮอล์นะ เขาก็จะมีเป็นตัวนี้นะ แนะนำก็คือเป็นตัวม็อกเทลไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ เมลอนสั่งมาชื่อว่าอนันต์นะ เป็น signature ด้านบนก็คือ top ด้วยแบบพีชมาแบบนี้เลย อร่อยมาก มันแบบความมันเป็นชาแล้วแบบมันมีความ อมเปรี้ยวนิดๆอ่ะเหมือนคล้ายๆเหมือนชาพีชอ่ะ อร่อยมาก กินแล้วสดชื่นมากเลยค่ะ นี่มีพีชมาด้านบนด้วย เดี๋ยวเมลอนจะพาทุกคนไปดูหลังร้านนะคะ ตามไปเลยค่ะ แต่โซนเนี้ยไม่มีแอร์นะ ดูแบบว่าหลอนมากเลยอะ
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave.
จานแรกนะที่เมลอนสั่งมาน่ากินมากเลยชื่อว่าไก่ยัดไส้ผักโขมอบชีสนะคะ ก็คือแบบ ไก่ชิ้นใหญ่มากแล้วก็แบบยัดไส้มาแบบแน่นๆเลย เดี๋ยวเรามาชิมกันนะ เขาก็จะมีซอสมาให้กินคู่กันด้วยนะคะ เนื้อไก่เขาปรุงมาแบบ สุกกำลังดีอ่ะ แล้วก็ข้างในนั้นมีไส้ ตัวผักโขมนะคะ แล้วก็มีชีสอ่ะ กินข้าวมันเนี่ย อร่อย เดี๋ยวลองกินแบบมีซอสนะ ตัวซอสอันเนี้ย เป็นคล้ายๆเหมือนซอสมะเขือเทศนะ มีความเปรี้ยว เล็กน้อยตัดกับตัวชีสนะ เข้ากันได้ดีสุดๆเลยค่ะ ต่อด้วยของหวานนะ เมลอนสั่งมาเป็นชีสเค้กนะคะ เชอร์รี่ แล้วก็มีความเป็นมีเลมอนด้วยนะตัด น่ากินมาก อืม เนื้อชีสเค้กอะ เนียนมาก แครกเกอร์ด้านล่างก็อร่อย แล้วตัวซอสนะ เปรี้ยวกำลังดีอ่ะอันเนี้ย กินแล้วไม่เลี่ยนเลยค่ะ อร่อยมาก ชอบมาก เป็นอีกหนึ่งร้านนะที่อยากแนะนำนะคะ ชื่อว่าร้านหมูป่าปีศาจสำหรับภาษาไทยนะ ถ้าเกิดว่ามาแถวเมืองเก่าก็อยากให้แวะมาที่นี่นะ คือร้านแบบมันน่ารักมาก แล้วก็อาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามพวกเรารายการอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักนะคะ พบกับพวกเราทุกวันเสาร์เวลา สี่โมงที่ช่องไบรท์ทีวี ฝากกดติดตาม TikTok แอมมาลสันดีกอดแฟนเพจอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of